ตามลักที่มันมันบอกมาเนี่ยวันก่อนผมทำมัน เหลืออยู่แค่ประมาณ ห้าร้อยไปปลายๆอ่ะรถลูกค้าคันนี้
หมายถึงอะไรครับ
วัดเนี่ยครับเวลาวัดความสว่างนะครับ
อ๋อ ห้าร้อยปลายปลาย
คันนี้ ใช่ต่ำมากต่ำกว่าคันนี้เยอะคันนี้นี่วัดได้ประมาณพันสี่พันห้า
พันสี่
ครับ
หน่วยหน่วยเป็นอะไรพี่
เป็นลักเป็นลูเมน
เป็นลูเมนอ๋อ
แต่ว่ามันเทียบเคียงหลายๆคันไม่ได้นะผมก็ดูแค่ว่าระยะเออระยะประมาณเดียวกันเลย
ครับ
มันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากรถที่เป็น หลอด standard โรงงาน
ครับ
แล้วมาใส่ซีนอนชุดแบบประมาณแบบเนี้ย
ครับ
ต้องมีคูณ สองจุดห้า เป็นอย่างน้อย
อืมอืม
พอเป็นหลอดอัปเกรด
อ๋อ อาจจะลดลงมาหน่อยนึง
อาจจะ drop ลงนิดหน่อย ตัวเลขนั้นอาจจะอาจจะน้อยกว่า สองจุดห้า
ครับ ผมผมถ่ายคลิปไว้อีกสองสามอันที่ยังไม่ได้ตัดต่อ ไม่มีเวลาทำเลยครับ <laughs> ช่วงติดช่วงแต่งงานเนี่ยแบบโอ้โห งานออฟฟิศก็ส่วนงานออฟฟิศงานเตรียมงานแต่งก็
มันหลุดอย่างนี้เลยเหรอ
ส่วนงานเตรียมงานแต่งครับโอ้โห อ่าใช่ครับประมาณนี้ เย้ ตอนที่เอาเข้าอู่ก็คุยกับเขาเหมือนกันว่า ระวังถ้าเกิดจะเอาโคมดีโป้มาเปลี่ยนช่วย <laughs> ช่วยดูฝั่งให้ผมด้วยนะ ว่าแบบเป็นสำหรับรถขับขวาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาก็งงเหมือนเขาไม่เคยเจอ
ไม่ไม่เขาไม่รู้หรอก
เหมือนแบบ เหรอครับนู่นนี่นั่น
เขาก็รู้ว่าเป็นโคมไต้หวันโคมแท้
อืม อาจจะไม่เคยเจอเพราะว่าเขาเบิกเขาเบิกแท้ให้ลูกค้าตลอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ่าฮะ แท้แน่นอน
อ๋อโอ้โหตัวเล็กมาก อืม
หลอดนี้เดี๋ยวให้ใส่กล่องเก็บให้
ฝนตก ได้ครับ แต่หลอดสีมันสวยมากเลยเนาะ แต่ถ้าเป็น อยู่ในกลุ่มลายรถอะไรเงี้ย มันจะมีบางคันที่ที่เหมือนเขาไม่ได้ตั้งไฟมาให้อะบางคันแบบไฟสูงไป บางคันแบบไฟสองข้างไม่ไม่สามัคคีกันอะไรเงี้ยก็ต้องมาปรับใหม่
อันนี้คือโรงงานเลยเหรอ
ใช่ครับ ผมไม่แน่ใจว่า
ป้ายแดงโรงงานใช่ไหม
ผม ใช่ฮะเอาอะไรออกเลย
มันไม่น่ารอดไปได้เลย ค่อยๆรื้อกันไป
นี่เป็นตัวใหญ่ออสแลมมีตัวเดียว ทำทีก็ดีเหมือนกันนะครับ มันได้ลือ <laughs> มันได้เก็บขยะด้วย
แสดงว่าตั้งแต่ที่เราคุยกันคราวก่อนก็ยังไม่ได้ถอดปลั๊กเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ว่าเท่าที่พี่ยะอธิบายน่าจะน่าจะไม่ไม่ถึงกับแบบว่า ทำให้มันไหม้หรืออะไรได้ แค่แอบเสียว ของเก่าออสแลมมันจะแปะบนนี้ใช่ไหม
ใช่ มันก็แปะได้นะ แต่ว่ามันก็ต้องอ้อมเยอะหน่อย
อ๋อ
ได้อยู่
แล้วมันไม่แบนด้วยนะ
อาจจะต้องวางโซนนี้นิดนึง
อ๋อ
ลงใต้เมื่อไหร่เนี่ย
ไปวัน พฤหัสครับ พฤหัสที่ ยี่สิบสี่มั้ง
เซนต้านี่ขับไปต่างจังหวัดแล้วเหนื่อยมาก ไฟไม่สว่าง
ไงครับ ว่าไงนะครับ
ไฟไม่สว่าง
ของใครครับ
ว่ารถเซนต้าครับรถโรงงานเนี่ยไฟไม่สว่างเลย
อ๋อ อืม
แอล อี ดี ขับแล้วเหนื่อยมาก
ผมใช้ ซีนอนมาจนเคย แล้วก็เวลามีคนไปตั้งกระทู้ถามไงฮะว่า อัปเกรดไฟเป็นอะไรดีไฟไม่สว่างเลย ผมก็ยังแบบตั้งแง่ว่าเฮ้ยเขาใช้ฟิล์มเข้มไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย <coughs> หลายครั้งก็จะตอบว่าเออเช็คฟิล์มหน้าก่อนนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะ จนผมได้กลับไปใช้ไฟฮาโลเจนของตัวเอง <laughs> ได้เข้าใจว่า เออเข้าใจละปัญหาที่คนอื่นเขาเจอเป็นอย่างนี้นี่เอง คือเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนก่อนที่ผมจะใช้ไฟซีนอนเนี่ย ผมยังรู้สึกว่า เออผมโอเคกับกับไฟเดิมนะ
ครับ
แต่พอ
มันเห็น
มันเห็น อ่า มันไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าถ้าเทียบกับตอนที่เราขับมอไซค์ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็ยังสว่างกว่ามอไซค์เยอะอะไรเงี้ย
ใช
ไฟ่ก็กว้างกว่านู่นนี่นั่น ถ้าเราไม่ได้ขับเร็ว ถ้าเราแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่
<coughs> มันก็เพียงพอ แต่พอเราไปชินกับซีนอนแล้ว <laughs> เราเรากลับมาไม่ได้จริงๆพี่
ใช่ ใช่
<laughs> เคยตัวไปแล้วฮะ
แล้วยิ่งถ้าเล่นซีนอนอัปเกรดนะครับยิ่งไปหนักกว่าเดิมอีก
อืมซีนอนเกรดเป็นไงพี่
ก็อย่างที่ผมใช้นะ
อ่าฮะ หมายถึงมันต่างจากซีนอนธรรมดา
ก็สว่างกว่าขึ้นไปอีก
อ่าฮะ
แต่ก็อย่างที่ว่าด้วยเรื่องของค่าตัวนั่นแหละที่มันสูงมาก
ครับ
ถ้าเราจะเล่นชุดอัปเกรดทั้งหลาย อย่างที่ผมว่าหลอดอะอย่างตอนนี้ราคาลงมาหน่อยก็เหลือหลักห้าพันเงี้ย
ครับ
อยู่ในเรทห้าพันกว่าบาท คู่หนึ่ง
อืม
บาลาดก็แล้วแต่เลือกใช้
นี่คืออะไรครับเป่าร้อนนะฮะ
ใช่ครับเป่าให้กาวมันคลายตัว
อืม ก็คือพอคลายตัวมันก็จะเปิดง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ถ้าไม่เป่าเลยคือเปิดไม่ได้ใช่ไหม
กาวมันจะมันจะแข็งมาก
อืม
มันจะไม่อ่อนตัวพอที่จะทำให้เปิดได้
ไดตัวนี้ต่างจากไดเป่าผมไหมครับพี่
ต่างครับตัวนี้วัตต์มันจะสูงกว่า
อืม
ไดร์เป่าผมมันมันก็เอามาทำได้นะแต่ว่าความร้อนมันน้อยมันต้องใช้เวลานานกว่า
ครับ
อยู่ที่ skill ด้วยแหละทักษะของ คนผู้ใช้
เพราะว่าจริงๆแบบเอ่อร้านทำร้านอื่นก็ทำวิธีการเดียวกันนี่แหละแต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่ที่ความเรียบร้อยใช่ไหม
ถ้าเป็นร้านเขาจะเอาโคมมายัดยัดใส่ตู้เลย
อ๋อ
แต่การยัดใส่ตู้เนี่ยมันอาจจะดีตรงที่มันมันสะดวกรวดเร็ว
ครับ
แต่หน้าโคมเราอย่าลืมนะหน้าโคมเราต้องโดนความร้อนร้อยกว่าองศา
อืมอืมอืมร้อยกว่าองศาเหรอฮะ
ใช่
อ๋อเหมือนโคมใส่ตู้แล้วก็กาวมันก็จะก็เหมือนกับการเป่าไดร์อย่างงี้ใช่ไหมที่
ใช่ไดนี่มันจะร้อนแค่เฉพาะตรงจุดที่โดนกาวจริงๆ
ที่เป่า ครับ
เราจะให้ความร้อนแค่ตรงนี้ก็มีความเชื่อว่ามันจะช่วยถนอมโคมได้แล้วกันเพราะมันก็โดนแค่ส่วนที่เราส่วนที่มันสำคัญจริงๆเท่านั้น
ยืดๆนี่คือกาวใช่ไหมฮะ
ใช่
กาวนี่เป็นสีเดียวกันกับ
ใช่ส่วนมากก็จะเป็นสีเดียวกับฝาท้าย
อื มเพิ่งเคยเห็นปกติแบบกาวมันจะเป็นสีขาวใช่ไหม
เอ่อจะมีสองสีสีเทากับสีดำ
ครับ
อันนี้คือถ่ายคลิปอยู่ไงมันก็เลยแกะยากหน่อยถ้าไม่ถ่ายคลิปจะแกะง่ายกว่านี้
ใช่ <laughs> ตื่นเต้นใช่ไหมมือสั่น
มันจะทำยังไงให้ให้มันออกมาดูสวยงาม
อ๋อต้องต้องต้องหันเข้ากล้อง
ต้องหาเหลี่ยมให้มันเรียบ
เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน
มันเป็นมันเป็นโปรเจคเตอร์ของรถขับซ้าย
อ๋ออ๋อก็จะก็จะ
ที่ลงดูคร่าวๆเล่นๆก่อน
ครับก็ดูก็เหมือนจะสว่างนะพี่
เหมือนจะสว่างใช่ไหม
ใช่เอาแต่เข้าใจว่ามันไม่ได้สว่างมากมันมันจะมีแสงเข้มอยู่แค่ตรงตรงกลางหน่อยนึง
ครับอันนี้คือเรามองแบบระยะใกล้มันก็อาจจะไม่ชัดเจนเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวผมต่อให้ดูอีกที
อ๋อ ว้าว โอ้คมกว่าเยอะด้วยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวมันต่างงี้เหรอ
อ่ะเอาคนละที่เลยอ่ะ อ่ะ
อืม โอเค พอเข้าใจแล้วฮะ
เนี่ยครับแทบจะแทบจะมิดอ่ะ
นี่มัน อืม
แทบจะกลบแสงได้เลย
มันของ Fortune มันก็จะเป็นเป็นแสงเข้มแค่ช่วงแค่ช่วงจุดตรงนั้นนิดเดียวแต่นี้มันก็จะเป็นแบบว่า
ใช่ไหม แค่แค่ตรงกลาง
เข้มกว้างขึ้นมาครับ
แต่เนี่ยกว้างกว้างหนักเลย
ไว้ข้างๆ เอาไว้ข้างตาเลย นี่ Fortuner โอเคครับ อย่างก็มองพระอาทิตย์ตอนตอนตกดิน อืม อันนี้มัน มันแทบจะไม่สว่างเลยนะ หมายถึงแบบตอนที่ตอนที่เข้าตานะฮะ
เนี่ยครับที่ระดับเดียวกัน
อือฮึ คือส่องส่องที่ปากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยู่ในระดับประมาณนี้คือ
cut cut off คืออยู่ที่ที่ปากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม แล้วมันกินสเปคมากขึ้นหรือเปล่าหรือยังไง
ผมยังไม่อัพเลยอ่ะผมยังใช้ Android แปด
อืม
ซึ่งถ้าจะทำแบบนั้นก็ใส่โปรเจคเตอร์ โอ อี เอ็ม ไปเลยดีกว่า
ครับ ดูดูง่ายแท้
ดูเหมือนง่ายนะ
คือแบบมันทำมาเพื่อ <laughs> ให้ล็อกอะไรให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เขาทำมาเพื่อประมาณเขาเรียก plug and play เลยอะตัวเนี้ย
ครับ อืม ชุดนี้ก็ชุดนี้ก็ของของ
แต่ก็อย่าง
เอส เอช เค ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อมันเป็นมันเป็นสีดำเหรอพี่
หน้ามันเป็นสีดำเฉยๆ
โอเค กลับกันถ้าผมเลือกทำแบบที่ใช้หลอด ดี ทู เอส ก็จะนานกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ก็นานกว่านี้
ช่วงช่วงผ่านี่คือนานไหมฮะ
ช่วงไหนนะฮะ
ช่วงผ่าโคมใช้เวลานานไหมฮะ
ผ่าไม่นานครับแต่ว่ามันจะมี การยึดอะ การยึดติด
อืม
มันก็อาจจะไม่ไม่ได้ช้ากว่านี้มากนักอะแต่มันก็มีเทคนิคของแต่ละงาน
ครับ โหแต่คัตออฟมันคมมากจริงๆเลยเนาะ คมจนแบบขนลุกอะ ทำไมมันถึงเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้ล่ะฮะ
เอ่อ ถ้ามันมันเป็นที่การโมเลนของ ของของที่เป็น after market มา เป็นจุดที่เหมือนกับว่าทำให้รถดูสวยอ่ะ
ครับ
เขาก็จะจูนให้มันมี blue เขาเรียก blue flame
อืม
แปลว่าเปลวเปลวสีน้ำเงินอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ แต่มันดูสวยจริงๆนะ
ครับ อ่าถ้าอย่างนี้ใช้ได้
ซึ่งของแท้ไม่มีใช่ไหมต้อง
ของแท้ต้องต้องโม
อืม
ของแท้เดิมๆโรงงานไม่มีเหมือนกัน
อ๋อ
เห็นไหมถ้าเป็นแบบนี้
อืม ดีครับ
ดูแบบดู โอ อี เอ็ม มากอะ
ใช่
สมมติ
<laughs>
ก็ออกมาเป็นแบบนี้
โอ้โหดี ดีเลยครับพี่ อืมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ายังสวยกว่าแบบมีมีไฟวงแหวนนะอันนี้อาจจะแล้วแต่คนชอบแต่ผมรู้สึกว่าแบบนี้ดูแล้วมันเดิม
ถูก ใช่
ๆดูแล้วแบบผู้ดีผู้ดีหน่อย เรียบร้อยเรียบร้อยอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วแต่ความชอบ
ครับ
บางคนชอบวงแหวนบางคนชอบบาร์ชอบไฟวิ่งอะไรก็แล้วแต่
ต่ำไปนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่
จริงๆพวกของเก่าที่ผม ที่ถอดออกมามันไม่สามารถเอาไว้ใช้อะไรกับ ชุดใหม่ได้เลยใช่ไหม
อืมไม่ ไม่ไม่ได้ใช้กับชุดใหม่อะ บัลลาดมันก็ใช้ได้นะแต่มันก็จะสว่างน้อยกว่า
อ๋อ ตัวที่ใช้ได้คือตัวตัวออสแลมนั่นแหละฮะ
จริงๆใช้ได้ทั้งคู่ครับแต่มันก็สว่างน้อยกว่า
อ๋อ
สามสิบแปด วัตต์ตัวนี้ไง
มันเป็นสามสิบห้าใช่ไหมฮะ
ด้วยแล้วก็ด้วย
ตัวที่มันใช้มานานแล้ว
ด้วยประสิทธิภาพของมันมันไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าตัวนี้
ครับ
วัตต์เท่ากัน ในแต่ละแต่ละแบรนด์มันก็ได้แสงไม่เหมือนกัน
ครับ
แบรนด์ โอ อี เอ็ม ที่สว่างกว่าอันนั้นก็ สามสิบห้า วัตต์เหมือนกัน
อืม
ก็ไม่ได้วัตต์เยอะกว่า มันก็จะเรียบร้อยประมาณนี้
ครับ อ๋อครอบแล้วก็เก็บสายไว้ข้างล่างอ๋อโอเคเข้าใจละ ตอนแรกผมก็เอ๊ะมันมันต้องเจาะรูไหมนะเพราะว่ามันจะต้องมีสายออกใช่ไหมอ๋อสายมันอยู่ข้างล่าง
คราวนี้เหมือนพอมองจากด้านบนไปก็จะเห็นแค่เนี้ย
ครับ
ก็จะดูเนียน เนียนตากว่าเดิม
อืม
เดี๋ยวผมจะซ่อนสายไว้ข้างล่างใต้โคมตรงนี้
ครับ อ๋อจริงๆก็คือก็ต้องตัดอยู่ดีใช่ไหมฮะเจาะรูเพิ่ม
เจาะรูเอาสายลอดออกมา
ครับ ว้าสวยงาม
ต้องมีการตัดเฉือนกันนิดหน่อย โอเคพอดี
พอไหม
พอดีเลยข้างบนแต่ที่มันชนอยู่ข้างบน
โอเค ครับ
เราต้องเฉือนมันออกนิดนึง มันถึงจะเข้าได้
สวยงาม แฟนผมชอบออกแนว ที่จริงชอบแนวกางเต็นท์แต่ยังไม่เคยไปกางเต็นท์ด้วยกันนะ ไม่ใช่ดิเคยไปกางเต็นท์ด้วยกันครั้งหนึ่งที่ภูกระดึง
ครับ
แต่ก็ไม่เชิงมันก็ไม่เชิงกลางนะเพราะมันมันเป็นเต็นท์ให้อยู่แล้ว
ครับ
เขาจะชอบแนวนั้นนะชอบแนวแบบลุย
เอาดอยนิดนึง
ๆอ่า แต่หลังๆเริ่มเริ่ม สังขารไม่อำนวยละ
ก็
adventure มากไม่ได้
ก็กางเต็นท์แบบสบายๆก็ได้
ครับ แอบเสียวว่ารถผมจะใช้ได้อีกสักกี่ปี
ทำไม
ก็ ตอนนี้ก็แบบ อายุสิบเจ็ดปีแล้วฮะเอ๊ะสิบหกปีแล้ว แล้วถ้าเกิน
ลองดูไฟหรี่ครับ
ไฟหรี่นะ ว้า ก็โอเคนะ ก็ชัดอยู่นะ ชัดอยู่ชัดอยู่
รับได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แต่ไฟหน้าอย่างนี้
อืมอืม อืม โอเค แล้วอะไรครับ
ได้ประมาณสองพันหกที่เขาฟิตรถตัวเองอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เลยสั่งของมาขายด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาไม่ได้เป็นพ่อค้าซะทีเดียว
ครับ เรียบร้อย